สวัสดีครับ Songkran DIY ครับผม ในคลิปนี้เดี๋ยวมาทำสายกราวด์แม่เหล็กเอาไว้ใช้งานกันนะครับ จะเป็นสายกราวด์งานเชื่อมนะ ก็จะมาใช้แทนตัวนี้ โดยแม่เหล็กที่ผมจะมาใช้จะเป็นแม่เหล็กจับฉากลักษณะประมาณนี้ ในเบื้องต้นเดี๋ยวผมจะต้องไปเจาะตรงนี้ออกนะครับ เพื่อที่ว่าจะเอาสายมาใส่เข้าไปตรงนี้ ก็ประมาณห้ามิลกว่าๆ เราก็ใช้ดอกสว่านขนาดหกมิลนะครับในการเจาะเข้าไป อันนี้หลังจากที่เราเจาะมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็เอาหินเจียนะ ขัดสีตรงนี้ออก เพื่อที่ว่าเวลาเราเอาน็อตใส่เข้าไปมันจะได้แนบสนิทกับตัวเหล็กด้านในนะครับ ตรงนี้ก็เช่นกันนะครับ ผมเจียสีมันออกนิดนึงนะ เจียแค่สีนะครับ แต่ว่าโลหะยังอยู่ครบตามปกติ ก็เวลาเราไปใช้งานมันจะได้แนบสัมผัสกับเหล็กที่เราจะไปเชื่อม อ่ะ เดี๋ยวเราจะถอดตัวนี้ออก แล้วก็จะใช้น็อตตัวนี้นะครับในการร้อยสายเข้าไป นะครับ เสียบเข้าไปเลยปึ๊บ ฝั่งนี้ก็เช่นกันนะครับ ตัวนี้ผมจะเอาสอดเข้ามานี่ ปึ๊บนะครับ แบบนี้น่าจะดีกว่า แหวนทับเข้าไปแล้วก็น็อตยึดนะครับ โอเค แค่นี้ก็พร้อมใช้งานแล้วนะครับ หรือเราอาจจะเอาไว้จับเหล็กโดยตรงเลยก็ได้นะครับ จับเหล็กฉากนะ อย่างตัวนี้ก็จับที่ สี่สิบห้า องศาประมาณนี้นะครับ หรือเราจะเอาไว้จับเหล็ก เก้าสิบ องศาก็ได้อีกเช่นกัน ก็ถือว่าสะดวกดีใช้ได้ อ่า นี่ครับ ประมาณนี้เราก็พร้อมที่จะเชื่อมได้แล้ว ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับที่มาฝากกันในวันนี้ ยังไงถ้าชอบถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เอาไว้ด้วย มีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมสวัสดีครับ